กอริลลาจัดเป็นลิงไม่มีหางจำพวกหนึ่งในบรรดาลิงทั้งหมดที่ยังคงดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน และมันถูกจัดให้เป็นลิงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันนะคะมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตอนกลางของทวีปแอฟริกา ทั้งที่เป็นที่ราบต่ำและเทือกเขาสูงในคองโกและรวันดา กอริลลานะคะนับว่าเป็นลิงที่ไม่มีหางที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด รองจากชิมแปนซีและโบโนโบ โดยมี DNA ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากถึง 95-99% ลิงกอริลลานั้นมีลักษณะทางกายภาพที่คล้ายคลึงกับมนุษย์เป็นส่วนใหญ่ พวกมันมีพละกำลังที่มากมหาศาล ซึ่งถ้าเทียบกับมนุษย์แล้ว เราไม่มีทางที่จะสู้แรงของมันได้เลย ทั้งขนาดและลำตัว รวมไปถึงความสูงของมันนั้น จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ต้นกำเนิด โดยปกติแล้วเพศผู้จะมีขนาดลำตัวใหญ่กว่าเพศเมีย ขนาดมาตรฐานของกอริลลาเพศผู้จะมีความสูงอยู่ที่ 1.7 ถึง 1.8 เมตร แต่ถ้านับรวมตัวที่ใหญ่กว่านั้น ซึ่งจะมีความสูงเกิน 1.8 เมตรขึ้นไป โดยพวกมันนะคะอาจจะมีน้ำหนักได้มากถึง 200 กิโลกรัมเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษของมันก็คือ ตั้งแต่บริเวณหัวไหล่ไล่ไปจนถึงช่วงแขนของมันนั้น จะมีความยาวเฉลี่ย 2.3 ถึง 2.6 เมตร ซึ่งเป็นความยาวที่มากกว่าความสูงของลำตัวของมันเองซะอีก แน่นอนว่าจากที่เราได้ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับตัวมันคร่าวๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็ยังมีสัตว์ที่สามารถเอาชนะกอริลลาได้ จะมีสัตว์ชนิดใดกันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ 6. ฮิปโปโปเตมัส ในขณะที่อยู่ในน้ำ ฮิปโปจะสามารถเอาชนะกอริลลาได้ และถึงแม้จะอยู่บนบก แอดก็ยังคิดว่ายังคงเป็นฝั่งของฮิปโปที่จะสามารถเอาชนะได้ ฮิปโปตัวผู้นะคะมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลกรัม ความยาวร่างกายจากปลายจมูกถึงโคนหาง จะมีความยาวประมาณ 3.3 ถึง 5.2 เมตร และมีความสูงเฉลี่ยก็คือ 1.5 เมตร ฮิปโปโปเตมัสมีขนาดใหญ่กว่ากอริลลาถึง 10 เท่า เนื่องจากขนาด กล้ามเนื้อและไขมัน ฮิปโปจึงถูกฆ่าได้ยากมาก ฮิปโปมีชั้นไขมันที่หนาเป็นพิเศษ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันฟันของกอริลลา และนอกเหนือจากขนาดที่ต่างกัน ฮิปโปยังเคยขับไล่ฝูงของสิงโตด้วยในอดีต และยังเป็นที่รู้กันดีว่าเหยื่อของฮิปโปนั้นเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่ากอริลลา พวกมันยังฆ่าจระเข้แม่น้ำไนล์ซึ่งมีขนาดใหญ่มากกว่ากอริลลามากถึง 2 เท่า ฮิปโปโปเตมัสนะคะสามารถฆ่ากอริลลาได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากมันมีฟันที่ใหญ่กว่ามาก และเป็นสัตว์ที่มีแรงกัดมากที่สุดตัวหนึ่ง จริงอยู่ที่กอริลลานั้นมีทักษะในการต่อสู้ และมีกล้ามเนื้อจำนวนมาก มันสามารถโจมตีฮิปโปได้เช่นกัน แต่แอนคิดว่ามันจะไม่ส่งผลต่อร่างกายของฮิปโปแม้แต่น้อย ข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวที่กอริลลามีเหนือฮิปโป ก็คือความฉลาดของมัน แต่แอนก็คิดว่ามันคงไม่เป็นประโยชน์มากขนาดนั้นในการต่อสู้ 5. หมี หมีกริซลี่นะคะเป็นหนึ่งในชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน และถือว่าเป็นสัตว์ในอันดับสัตว์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วย หมีกริซลี่นะคะจะหนักมากกว่ากอริลลาถึง 3 เท่า โดยตัวผู้ที่โตเต็มวัยอาจมีน้ำหนักได้มากถึง 180-980 กิโลกรัม หรือประมาณ 1 ตัน และยืนด้วย2ขาจะมีความสูง 2.5-3 เมตร แม้ว่ากอริลลานะคะจะมีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าหมีกริซลี่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะเอาชนะได้ หมีกริซลี่ไม่ได้ออกล่าสัตว์บ่อยนัก แต่เมื่อพวกมันทำ พวกมันจะฆ่ากวางมูส ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ากอริลลามาก ข้อดีของหมีเมื่อเทียบกับกอริลลาก็คือจะมีกรงเล็บขนาดใหญ่ ในขณะที่กอริลลานั้นพยายามทุบหมีกริซลี่ด้วยมือ กรงเล็บขนาดใหญ่ของหมีจะสามารถฉีกเนื้อของกอริลลาได้ จริงอยู่ที่อาจเป็นไปได้ว่ากอริลลานั้นฉลาดกว่า แต่การต่อสู้ไม่ได้ต้องการความฉลาดมากขนาดนั้น ขนาดและกล้ามเนื้อนั้นมีส่วนสำคัญมากกว่าสมอง และแน่นอนกริซลี่มีมากกว่ากอริลลา สิ่งที่กอริลลาได้เปรียบก็คือกอริลลานั้นกัดได้แรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่เขี้ยวของหมีก็มีขนาดใหญ่เช่นกัน และแรงกัดของหมีก็ไม่ได้น้อยไปกว่าของกอริลลามากนัก หากเรากำลังพูดถึงหมีกริซลี่หรือหมีขั้วโลก มันจะได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด และจะสามารถเอาชนะกอริลลาได้ แต่หากเรากำลังพูดถึงหมีที่มีขนาดตัวเท่ากับกอริลลา ก็มีโอกาสที่กอริลลาจะชนะการต่อสู้ได้เช่นกัน 4. สิงโต สิงโตและกอริลลาแต่ละตัวก็มีจุดแข็งเป็นของตัวเอง และแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เขี้ยวขนาดใหญ่ของกอริลลานั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อการข่มขู่มากกว่าที่จะฉีกเนื้อ เขี้ยวของพวกมันยังไม่มีประสิทธิภาพมากขนาดนั้นเมื่อเทียบกับสิงโต มันคงเป็นเรื่องยากที่กอริลลานั้นจะกัดคอของสิงโตได้ แน่นอนอย่างที่รู้กันสิงโตตัวผู้ที่โตเต็มวัยนั้นจะมีแผงคอที่หนามาก สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อ พวกมันมีเขี้ยวที่แข็งแรง และรู้จักวิธีการใช้เขี้ยวของมันเป็นอย่างดี จริงอยู่ที่แรงกัดของกอริลลานั้นมากกว่าสิงโตถึง2เท่า แต่จะเกิดการกัดที่มีประสิทธิภาพได้ ก็ต้องอาศัยทักษะและกรามที่แข็งแรงด้วย การจะฆ่ากอริลลานั้น สิงโตไม่จำเป็นต้องพึ่งแค่การกัดเพียงเท่านั้น หลายคนอาจลืมไปว่าในขณะที่ต่อสู้กับสัตว์อื่น แมวมักจะใช้กรงเล็บในการฉีกร่างกายของคู่ต่อสู้ด้วย พวกมันสามารถทำเช่นนี้ได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที และจะสร้างความเสียหายได้เป็นอย่างมาก ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าสิงโตอาจจะฆ่ากอริลลาโดยกรงเล็บของพวกมัน 3. จระเข้ ในการเผชิญหน้าครั้งนี้ จระเข้น่าจะมีโอกาสชนะมากที่สุด เพราะพวกมันนะคะมีขนาดใหญ่กว่ากอริลลามาก ซึ่งอาจใหญ่กว่า 2-3 เท่าเลยทีเดียว ถ้าเราอ้างถึงจระเข้น้ำเค็มและจระเข้แม่น้ำไนล์ นอกจากนี้การกัดของจระเข้ยังทรงพลังมากที่สุดตัวหนึ่ง โดยมีแรงกัดมากถึง 3,700 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งมากกว่ากอริลลาเกือบ 3 เท่า กอริลลานะคะมักจะต่อสู้ด้วยการทุบตี และฉีกเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ แต่อย่าลืมว่าจระเข้นั้นมีผิวหนังที่หนามาก การทุบและการฉีกเหยื่อของกอริลลานั้นแทบจะไม่เป็นผลต่อจระเข้เลยด้วยซ้ำ การโจมตีของจระเข้น่าจะเป็นการกัดแล้วลากกอริลลาลงไปใต้น้ำ แน่นอนกอริลลาจะแพ้ราบคาบ 2. ยีราฟ ยีราฟต่อสู้กันเองโดยการเหวี่ยงคอเข้าหากันราวกับการต่อสู้ของหนอนยักษ์ ในบางครั้งนะคะ สิงโตอาจโจมตียีราฟและสามารถเอาชนะได้ แต่บ่อยครั้งที่การเตะอันทรงพลังของยีราฟก็สามารถฆ่าและทำร้ายสิงโตได้เช่นกัน กอริลลานะคะมีความสามารถในการจับขาและบีบคอยีราฟได้ แต่ก็เป็นไปได้ยากมาก เพราะยีราฟที่โตเต็มวัยนั้นหนักกว่ากอริลลา โดยเพศผู้จะสูงกว่าเพศเมีย และน้ำหนักเฉลี่ยของเพศผู้นะคะจะอยู่ที่ 1,192 กิโลกรัม ความสูงของยีราฟในช่วงอายุที่โตเต็มวัย จากพื้นถึงปลายเขานะคะจะมีความสูง 4.3 ถึง 5.7 เมตร แอดเชื่อว่าการใช้หัวตบหรือจะเป็นการเตะของยีราฟก็เพียงพอแล้วที่จะนำกอริลลาไปสู่ความพ่ายแพ้ 1. เสือ ทั้งเสือโคร่งเบงกอลและกอริลลาหลังเงิน ต่างก็เป็นราชาแห่งสภาพแวดล้อมของตนเอง มันเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ ทรงพลังและฉลาด เมื่อเสือโจมตีกอริลลา กอริลลาไม่ใช่เหยื่อที่ง่ายต่อการฆ่า และแน่นอนกอริลลาอาจจะทำร้ายเสือจนตายได้ เสือมีปฏิกิริยาตอบสนองที่เร็วมาก มีกรงเล็บที่ยาวกว่า แข็งแรงกว่า และมีเขี้ยวขนาดใหญ่ รวมไปถึงมีความคล่องตัวที่ดี นอกจากนี้มันยังมีแรงกัดที่ 1,050 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นแรงกัดที่ไม่ได้ห่างกับกอริลลามากนัก อย่างที่บอกว่ากอริลลานั้นมักจะต่อสู้โดยการทุบตี และกำปั้นของมันก็ไม่ได้มีอาวุธสังหารอย่างเช่นกรงเล็บแต่อย่างใด ในทางกลับกัน เสือโคร่งมีกรงเล็บที่ยาวมาก และพร้อมจะฉีกเนื้อของกอริลลาได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้อาหารและการล่าเหยื่อที่แตกต่างกันทำให้เสือนั้นมีทักษะการต่อสู้ที่เหนือกว่าอย่างแน่นอน มันสามารถซุ่มโจมตีกอริลลาและสามารถฆ่ามันได้ในที่สุด และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ